วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดนักบินแห่งท้องฟ้ากับ สิบ อันดับนกที่บินได้เร็วที่สุดในโลก เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาดูกันว่าจะมีตัวไหนติดอันดับบ้าง และตอนนี้ทางช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว หากอยากสนับสนุนให้เรามีแรงใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป ก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยครับ อันดับที่ สิบ นกแอ่นพันธุ์ยูเรเชีย ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกมันใช้ชีวิตเกือบทั้งชีวิตอยู่บนฟ้า บินกินแมลงตัวเล็กๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศ และหลับในขณะที่กำลังบินได้ด้วย การที่พวกมันสามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น เป็นผลมาจากการปรับตัวทางวิวัฒนาการ เพื่อให้สามารถล่าแมลงได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถหลบหลีกผู้ล่าได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย อีกทั้งยังมีการศึกษาที่พบว่าบางตัวสามารถบินได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สิบ เดือน โดยไม่ลงพื้นเลยทีเดียว อันดับที่ เก้า เป็ดปากยาวอกแดง เป็ดนักดำน้ำชนิดนี้อาจจะดูแตกต่างจากนกชนิดอื่นที่เราจะพูดถึงในวันนี้อยู่บ้าง แต่เชื่อเถอะครับ ความสามารถในการบินของมันไม่ธรรมดาเลย ด้วยความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็ดชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการดำน้ำเพื่อจับปลา แต่เมื่ออยู่บนอากาศพวกมันก็สามารถบินได้อย่างรวดเร็ว ความเร็วนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้พวกมันเดินทางไปยังแหล่งอาหาร หรือแหล่งผสมพันธุ์ใหม่ๆ ได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว พวกมันมักจะบินเป็นฝูงขนาดใหญ่ในช่วงอพยพ ซึ่งช่วยประหยัดพลังงานในการเดินทางข้ามทวีปได้เป็นอย่างดี อันดับที่ แปด นั่นคือห่านปีกเดือย อย่าได้ตัดสินพวกมันจากรูปลักษณ์ภายนอกเชียวครับ เพราะความเร็วในการบินของมันนั้นน่าทึ่งมาก ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่านปีกเดือยเป็นหนึ่งในนกน้ำที่บินได้เร็วที่สุดในโลก แม้จะมีน้ำหนักตัวมากก็ตาม ความเร็วนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการหลบหนีจากผู้ล่าในธรรมชาติ พวกมันมักอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำและทุ่งหญ้า และความเร็วก็ช่วยให้พวกมันเดินทางไปมาระหว่างแหล่งอาหาร และแหล่งพักพิงได้อย่างคล่องตัว อันดับที่ เจ็ด ตกเป็นของนกฟริเกต มีความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง นกทะเลชนิดนี้เป็นที่รู้จักจากปีกที่ยาวเรียวอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งมีความยาวปีกมากกว่าความยาวลำตัวของพวกมันถึง สอง เท่า และหางที่แยกเป็นสองแฉกอย่างโดดเด่น พวกมันสามารถลอยตัวอยู่บนอากาศได้เป็นเวลาหลายวันโดยไม่ต้องลงพื้น ความเร็วและความคล่องตัวของพวกมัน เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการล่าเหยื่อ หรือขโมยอาหารได้อย่างแม่นยำในพื้นที่กว้างใหญ่ของมหาสมุทรครับ อันดับที่ หก เหยี่ยวฮอบบี้ ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกมันมีปีกที่ยาวและหางที่สั้น ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วบนท้องฟ้า เหยี่ยวฮอบบี้เชี่ยวชาญในการจับเหยื่อขนาดเล็กที่กำลังบินอยู่ ความเร็วของพวกมันช่วยให้สามารถไล่ตามเหยื่อที่มีความคล่องตัวสูงได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็วในเสี้ยววินาที เพื่อตะครุบเหยื่อกลางอากาศ อันดับ ห้า นกแอ่นใหญ่คอขาว ทำความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นกนางแอ่นจากเอเชียตัวนี้มีถิ่นกำเนิดในไซบีเรีย เอเชียตะวันออกและออสเตรเลีย และถือเป็นหนึ่งในนกที่น่าทึ่งที่สุดในโลก เมื่อพูดถึงความเร็วในการบินในแนวราบ รูปร่างที่เพรียวลม และปีกที่ยาวทำให้พวกมันสามารถตัดผ่านอากาศได้อย่างรวดเร็ว อันดับที่ สี่ คือเหยี่ยวไกลฟอลคอน เหยี่ยวตัวใหญ่ที่สุดในสกุลเหยี่ยวที่อาศัยอยู่ในแถบอาร์กติก พวกมันมีขนาดที่ใหญ่และมีพละกำลังมหาศาล และสามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ สองร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งในการพุ่งดิ่งและในการบินตามเหยื่อ โดยมีเป็ด ไก่ป่า และนกทะเลต่างๆ เป็นอาหารหลักในถิ่นที่อยู่ของพวกมัน พวกมันต้องบินอย่างรวดเร็ว เพื่อไล่ตามเหยื่อที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศหนาว และเคลื่อนที่ได้รวดเร็วเช่นกัน พละกำลังและความเร็วทำให้เหยี่ยวไกลฟอลคอน เป็นหนึ่งในนักล่าที่น่ากลัวมากที่สุดในโลกของนกครับ อันดับที่ สาม คือเหยี่ยวซาเกอร์ เหยี่ยวชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียและยุโรปตะวันออก พวกมันเป็นนักล่าที่ดุดัน และเชี่ยวชาญในการพุ่งดิ่งลงมาจากท้องฟ้าด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง โดยสามารถทำความเร็วได้ถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วนี้ถูกใช้เพื่อพุ่งเข้าหาเหยื่ออย่างกระต่าย นกขนาดกลาง หรือสัตว์ฟันแทะต่างๆ ที่อยู่บนพื้นดิน ความสามารถในการทำความเร็วที่สูงมากนี้ เป็นกุญแจสำคัญในการจับเหยื่อที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว และทำให้เหยี่ยวซาเกอร์เป็นหนึ่งในนักล่าที่น่าทึ่งมากที่สุดในโลกครับ น่าเสียดายที่ปัจจุบันเหยี่ยวซาเกอร์จัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ครับ อันดับที่ สอง คือ นกอินทรีทอง นกอินทรีขนาดใหญ่ที่สง่างามตัวนี้ไม่เพียงแค่มีสายตาเฉียบคมเท่านั้น แต่ยังมีปีกที่กว้างและแข็งแรงมาก ซึ่งช่วยให้พวกมันสามารถพุ่งดิ่งจากความสูงได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกมันคือนักล่าขนาดใหญ่ ความเร็วนี้ถูกใช้เพื่อพุ่งเข้าหาเหยื่ออย่างกระต่าย หรือแม้แต่แพะภูเขา การที่พวกมันสามารถควบคุมร่างกายขนาดใหญ่ของตนเอง ขนาดพุ่งดิ่งด้วยความเร็วขนาดนี้ นับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง นกอินทรีทองคือราชาแห่งท้องฟ้า แสดงให้เห็นถึงพลังและความสง่างามในทุกการเคลื่อนไหว พวกมันมักจะล่าในพื้นที่เปิดโล่ง ภูเขาและที่ราบสูง ซึ่งเอื้อต่อการใช้ความเร็วในการโจมตีจากที่สูงครับ และอันดับที่หนึ่งของเราก็คือเหยี่ยวเพเรกริน ด้วยความเร็วสูงสุดในการพุ่งดิ่งที่น่าเหลือเชื่อถึง สามร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหยี่ยวเพเรกรินได้รับการยอมรับว่าเป็นสัตว์ที่บินได้เร็วที่สุดในโลก ความเร็วนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถิติที่น่าประทับใจเท่านั้น แต่เป็นกลไกสำคัญในการล่าเหยื่อของพวกมัน เหยี่ยวเพเรกรินล่าเหยื่อโดยการพุ่งเข้าใส่จากด้านบนด้วยความเร็วสูง ทำให้เหยื่อไม่มีโอกาสได้หลบหนีเลย แต่ละส่วนของร่างกายถูกออกแบบมาเพื่อความเร็ว พวกมันมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยม ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเอื้อต่อการใช้ความเร็วในการโจมตีจากที่สูงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ สิบ อันดับนกที่บินได้เร็วที่สุดในโลก ที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้ จากนกนางแอ่นที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตกลางเวหา ไปจนถึงเหยี่ยวเพเรกริน ที่พุ่งดิ่งด้วยความเร็วเกินจินตนาการ นกทุกตัว ล้วนแสดงให้เราเห็นถึงพลังอันน่าทึ่งของการปรับตัวและวิวัฒนาการ ที่ธรรมชาติบรรจงสร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อให้สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด มีความโดดเด่นและเชี่ยวชาญในแบบของตัวเอง เราได้เห็นว่าบางชนิดรวดเร็วเพราะการล่ากลางอากาศ บางชนิดเพราะการอพยพข้ามทวีป และบางชนิดก็เพราะการเอาตัวรอดในถิ่นที่อยู่ที่โหดร้าย ความเร็วที่พวกมันมีไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขที่น่าประทับใจ แต่เป็นหัวใจสำคัญในการดำรงชีวิตของพวกมัน เป็นบทเรียนที่บอกเราว่า ทุกความสามารถที่โดดเด่น ล้วนมีเหตุผลและคุณค่าของมันเอง เรื่องราวของนกเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของเราทุกคนเช่นกันครับ เหมือนกับนกแต่ละชนิดที่มีจุดแข็งและเส้นทางที่แตกต่างกันไป มนุษย์เราก็เช่นกัน เราทุกคนต่างมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ มีความเร็วในแบบของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการเรียนรู้ การปรับตัว หรือการวิ่งไล่ตามความฝัน บางครั้งเราอาจจะมองเห็นคนอื่นที่ดูเหมือนจะบินได้เร็วกว่าเราในบางด้าน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้จักศักยภาพของตัวเองให้ถ่องแท้ และใช้มันให้เต็มที่ในแบบที่เราเป็น ธรรมชาติสอนให้เราเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มีเพียงรูปแบบเดียว และทุกๆ สิ่งมีชีวิตบนโลก ล้วนมีบทบาทและความสำคัญ การได้เห็นนกเหล่านี้โผบินอย่างอิสระและทรงพลังทำให้เราตระหนักถึงความยิ่งใหญ่และความงดงามของโลกที่เราอาศัยอยู่ และเตือนใจให้เราช่วยกันอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งเหล่านี้ไว้ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับทั้งความรู้ ความบันเทิง และข้อคิดดีๆ จากคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยพลังของธรรมชาติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไป และตอนนี้ทางช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว หากอยากสนับสนุนให้เรามีแรงใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป ก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ